ค่าเสียหายส่วนแรก Excess และ Deductible ต่างกันอย่างไร แบบที่ 1 Excess เป็นค่าเสียหายส่วนแรกแบบภาคบังคับ ซึ่งจะมีระบุไว้ในเงื่อนไขกรมธรรม์ประเภทหนึ่งทุกฉบับนะครับ กรณีที่จะต้องจ่ายค่า Excess นะครับ มี 2 กรณีด้วยกันนะครับ กรณีที่ 1 คือไม่ได้เกิดความเสียหายจากการเฉี่ยวชนหรือการพลิกคว่ำกรณีที่ 2 ไม่สามารถพิสูจน์คู่กรณีได้ อันนี้ต้องจ่ายค่า Excess นะครับ มาดูแบบที่ 2 Deductible นะครับ Deductible เป็นความเสียหายส่วนแรกแบบภาคสมัครใจ ซึ่งเงื่อนไขการติด Deductible นะครับ ก็จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือทำให้เบี้ยประกันถูกลงนะครับ สามารถที่จะเลือกกันซื้อได้นะครับ จะใส่ Deductible 1,000 2,000 ก็สามารถทำได้นะครับ กรณีที่จะต้องจ่าย Deductible ก็คือกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเป็นฝ่ายผิดนะครับ เจ้าของรถหรือผู้ขับขี่จะต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบตามจำนวน Deductible ที่ระบุไว้ในเงื่อนไขกรมธรรม์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ